ไหลอุดเลยนะ <laughs> เนี่ยมันซึมอยู่ตรงเนี้ย งงไม่เห็นรูซึมด้วย เดี๋ยวลองดูอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าค่อยมาดูใหม่ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ซ่อมปั๊มน้ำ รดต้นไม้ ซ่อมเป็นเดือนละ หลายเดือนแล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา หอยทากเข้ามาทำรังแล้วเนี่ย หอยทากเข้ามาใส่แล้ว <laughs> เนี่ยหอยทากนะ เฮ้ย เยอะมากเลย เนี่ยตัวกินต้นไม้เลยไอ้หอยทากเนี่ย ติดตั้งปั๊มน้ำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังใช้ไม่ได้ เพราะมันยังรั่วอยู่ วันที่ 22 มีนาคม 2568 โคนมะขามที่บ้านแม่ ไปซื้ออะไหล่ไปหมดไป เกือบ400 300 กว่าบาท กาวหลอด180ไอตัวต่อนี่50สีดำๆเนี่ยแบบเนี้ย4ตัว50ไอ้นี่ตัวหนึ่ง35เนี่ยทองเหลืองนะ ไอแหวนเนี่ยตัวละ12 บาทไอตัวล็อกเนี่ย นี่อันนี้มาจากบ้านนทร1 นิ้วเนี่ย อันนี้มาจากเล้าไก่ อันนี้ของเก่า ปั๊มน้ำรดน้ำนะ จากโอ่งเดี๋ยวจะต่อน้ำประปามาใส่ น้ำประปาน้ำฝนน้ำอะไรได้หมดอะ นี่ ต่อไฟเป็นที่เรียบร้อย ย้ายจากเล้าไก่มาสายไฟไม่ต้องซื้อ
เก็บอะไร
เชือกนั่นนะเชือกฟางนั่นนะ นี่ผู้ช่วย วันที่ 22 มีนาคม 2568 ที่บ้านแม่ราชนิยมนนทบุรี นี่ สายยาง ท่อซื้อมาผิดขนาด ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะมาตัดเอาเดี๋ยวจะต่อให้ ใช้รถน้ำนะ เนี่ยเหลือบานเลย เดี๋ยวจะต่อจากประปานี่ 5:30แล้ว
มากวนไก่มันนะ
นี่ไก่นี่
บอกวันนี้มันนอนไม่เงียบแล้วมันก็
นี่ไก่มันกกอยู่นี่ เห็นยัง ตะกร้าของขวัญ เฮ้ยตัดใบเตยใส่รถยัง
นี่ไง จะใส่ทำไมไม่ใช้รถอยู่
เฮ้ยใส่
นี่ป้าเก็บฝรั่งให้ตั้งเยอะอะ